สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของคนลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไร ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกตรงตามเว็บไซต์ผูกตรงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดือนนี้คนลัคนาราศีกันย์จะมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีในการทำสิ่งต่างๆมีแรงผลักดันในตนเองที่มากและจะเป็นช่วงที่มีโชคและความสำเร็จเข้ามามากหากท่านมีความตั้งใจจริงในการทำสิ่งต่างๆนะครับอย่างไรก็ตามท่านอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ท้าทายด้วยในเวลาเดียวกันซึ่งท่านจะต้องอาศัยความคิดพลิกแพลงหรือว่าคิดแก้ไขปัญหาแบบนอกกรอบจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับนอกจากนี้ท่านอาจจะต้องระวังมีปัญหาอันเกิดจากคนที่มีอายุน้อยกว่าท่านหรือมีปัญหาจากคนที่มีตำแหน่งทางสังคมต่ำกว่าท่านได้นะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นโดยภาพรวมถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะครับจะเป็นช่วงที่ลงทุนลงแรงทำมากก็จะได้ผลงานออกมามากและมีคุณภาพตามสัดส่วนของความตั้งใจที่ใส่ลงไปอย่างไรก็ตามในการทำงานนั้นท่านอาจจะมีปัญหากับลูกน้องหรือบริวารในที่ทำงานได้ง่ายนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นการเงินในช่วงของวันที่1ถึงวันที่28พฤศจิกายนจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีการเงินจะมีความมั่นคงลงตัวที่สูงยิ่งขยันมากก็ยิ่งได้เงินเข้ามามากนะครับนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนลัคนาราศีกันย์เลยก็ว่าได้อย่างไรก็ตามในช่วงของวันที่29ถึงวันที่30พฤศจิกายนเรื่องการเงินจะอ่อนตัวลงไประวังผลประโยชน์ทางการเงินจะตกไปเป็นของผู้อื่นได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับคนในบ้านคนในครอบครัวจะให้ความสนับสนุนอะไรหลายๆอย่างแก่คนลัคนาราศีกันย์ตลอดจนให้โชคต่างๆแก่คนลัคนาราศีกันย์อีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามให้คนลัคนาราศีกันย์ระมัดระวังเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารภายในบ้านภายในครอบครัวของท่านเอาไว้อยู่บ้างนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถือว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะครับคนรักมีแนวโน้มจะให้โชคและให้ความสนับสนุนคนลัคนาราศีกันย์ในเรื่องต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ความสุขหวานชื่นอาจจะไม่เต็มที่อยู่บ้างเพราะจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาแทรกทำให้คนลัคนาราศีกันย์จะต้องแบ่งเวลาไปแก้ไขปัญหาจึงมีความสุขกับเรื่องของความรักแบบเต็มที่ไม่ได้นะครับสำหรับคนโสดมีแนวโน้มจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามานะครับซึ่งคนที่เข้ามานั้นอาจจะมีเข้ามาพร้อมกันมากกว่า1คนนะครับและจะเป็นคนที่ให้โชคหรือให้ความสนับสนุนคนลัคนาราศีกันย์ในเรื่องต่างๆได้ค่อนข้างดีอย่างไรก็ตามหากคนที่เข้ามานั้นเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือเป็นคนที่มีตำแหน่งทางสังคมต่ำกว่าเจ้าชะตาคนลัคนาราศีกันย์ก็อาจจะทำให้คนลัคนาราศีกันย์มีความหงุดหงิดใจเกิดขึ้นได้อยู่บ้างเพราะคนคนนั้นอาจจะสร้างปัญหาบางอย่างให้กับคนลัคนาราศีกันย์ได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2568 นะครับ ที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook หรือว่ากด subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ